Hi everyone, welcome to ครูสิริรัตน์ class สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของคุณครูสิริรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ comparative superlative ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าและการเปรียบเทียบขั้นสุดในคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมาเรียนรู้ความหมายนะคะของ comparative และ superlative กันก่อนค่ะ What are comparative and superlative? We use comparative and superlative to say how people or things are different. เราใช้นะคะ comparative การเปรียบเทียบขั้นกว่า และ superlative ในการเปรียบเทียบขั้นสุด เพื่อพูดถึงหรือกล่าวถึงผู้คนหรือสิ่งของที่มีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ We use a comparative adjective to express how two people or things are different. เราใช้การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ในขั้นกว่า เพื่ออธิบายหรือบรรยายลักษณะของคนสองคนหรือสิ่งของสองสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ We use a superlative adjective to show how one person or thing is different to all the others of its kind. เราใช้นะคะการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดหรือว่า superlative adjective นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นนะคะที่มีเพียงหนึ่งคนนะคะ หรือสิ่งของสิ่งนั้นนะคะ แตกต่างกว่าสิ่งอื่นๆทั้งหมดในชนิดเดียวกันค่ะ ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างง่ายๆนะคะของการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ที่เป็นในขั้นกว่าและขั้นสูงสุดกันนะคะ แอปเปิลสามผลนี้นะคะ ก็จะมีการเปรียบเทียบในเรื่องของขนาดนั่นเองค่ะ โดยจะมีคำคุณศัพท์คำแรกนะคะ ก็คือคำว่า big ใหญ่ ขั้น comparative นะคะ bigger ใหญ่กว่า และขั้น superlative ค่ะ biggest ใหญ่ที่สุด คำคุณศัพท์ค่ะ fast เร็ว comparative ค่ะ fastest เร็วกว่า superlative fastest เร็วที่สุด คำคุณศัพท์ Heavy หนัก Comparative heavier หนักกว่า Superlative heaviest หนักที่สุด คำคุณศัพท์ fat อ้วน Comparative fatter อ้วนกว่า และ Superlative fattest อ้วนที่สุด คำคุณศัพท์ short เตี้ย Comparative shorter เตี้ยกว่า และ Superlative shortest เตี้ยที่สุด ต่อไปมาเรียนรู้กฎกติกานะคะว่าคำเหล่านี้สามารถเปลี่ยนจากคำคุณศัพท์ให้เป็นคำเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสุดได้อย่างไรค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ One syllable adjectives generally form the comparative by adding er and the superlative by adding est ก็คือถ้าเป็นคำคุณศัพท์ที่มีแค่ one syllable หรือว่าหนึ่งพยางค์ทั่วๆไปนะคะ ในขั้นกว่าเราก็สามารถเติม er ที่ท้ายคำได้เลย แล้วก็ในขั้นสูงสุดที่เป็นขั้น superlative นะคะ นักเรียนก็สามารถเติม est ลงไปด้านท้ายได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น soft นะคะ ลงท้ายด้วยตัว t นะคะ เป็นคำหนึ่งพยางค์ เพราะฉะนั้นในขั้นกว่าก็ใช้คำว่า softer ขั้นสูงสุดนะคะ ก็เป็น the softest cheap cheaper the cheapest sweet sweeter the sweetest ข้อต่อไปค่ะ If an adjective ends in e, this is removed when adding er est. ถ้าคำคุณศัพท์ไหนลงท้ายด้วยตัว e นะคะ ให้ remove หรือเอาออกนั่นเองค่ะ แล้วค่อยเติม er ในขั้นกว่า และ est ในขั้นสูงสุด ยกตัวอย่างเช่น wide ลงท้ายด้วยตัว e นะคะ ก็ตัดตัว e ทิ้งนะคะ แล้วเติม er ก็เป็น wider widest ข้อ สาม ค่ะ If an adjective ends in a consonant followed by y, y I S replaced by I when adding er, est ถ้าคำคุณศัพท์นั้นนะคะ ในตัวท้ายนะคะ ลงท้ายด้วย y หรือ yis นะคะ ให้แทนที่ตัว y หรือ yis นั้นด้วยตัว i แล้วก็เติม er ในขั้นกว่า และ est ในขั้นสูงสุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น dry d r y ลงท้ายด้วยตัว y ค่ะ ให้เอาตัว y ออกนะคะ แล้วแทนที่ด้วยตัว i ก่อนเติม er และ est ก็จะได้เป็น dry drier driest ข้อที่สี่นะคะ If a one syllable adjective end in a single vowel letter followed by a single consonant letter, the consonant letter is double. ถ้าคำหนึ่งคำนั้นนะคะ เป็นคำหนึ่งพยางค์ลงท้ายด้วยสระที่เป็นสระเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีสระเสียงสั้นอยู่ในนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เพิ่มตัวสะกดตัวท้ายนะคะ ไปอีกหนึ่งตัว ก่อนเติม er หรือ est ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น thin thin T H I N thin มีสระนะคะก็คือตัว i แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว n นะคะ ให้นักเรียนเพิ่มตัว n ไปอีกหนึ่งตัวข้างท้าย ก่อนเติม er ในขั้นกว่า และ est ในขั้นสุด เช่นเดียวกับคำว่า big big b i g big มี i นะคะ เป็นสระแล้วก็มี g เป็นตัวสะกดนะคะ ให้นักเรียนเพิ่มตัว g ในขั้นกว่า และขั้นสุดก่อนที่จะเติม er และ est ค่ะ กฎต่อไปนะคะ กฎข้อที่ ห้า ค่ะ Two syllable adjective with ending in y usually form the comparative by ending er and the superlative by ending est. Note the change of y to I in the comparative and superlative. ถ้าเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย y นะคะ ให้นักเรียนเติม er แล้วก็ est ในขั้นกว่า และขั้นสุดได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วค่อยเติม er และ est ค่ะ ตัวอย่างนะคะ lucky lucky ลงท้ายด้วยตัว y ค่ะ เปลี่ยนตัว y เป็นตัว i แล้วเติม er ในขั้นกว่า luckier และขั้นสูงสุดก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est the luckiest. Pretty prettier the prettiest. Tidy tidier the tidiest.
กฎข้อที่ หก นะคะ Two syllable adjective ending in ed, ing, f u l or less, l e s s always form the comparative with more and the superlative with most. คำศัพท์ที่มีสองพยางค์นะคะ ที่เป็นคำคุณศัพท์สองพยางค์
ลงท้ายด้วย ed
ing หรือว่า full นะคะ ful หรือ less less นะคะ ในรูปของ comparative นะคะ นักเรียนจะต้องเติมคำว่า more ด้านหน้า และในขั้น superlative ให้เติมคำว่า most ค่ะ ดูตัวอย่างกันนะคะ worry ลงท้ายด้วย ed นะคะ ก็เป็น more worried ขั้นสูงสุดก็เป็น the most worried. Boring, more boring, the most boring. Careful, more careful, the most careful. Useless, more useless, the most useless. กฎข้อที่ เจ็ด นะคะ Adjective with have three or more syllables always form the comparative and superlative with more and most. ก็คือคำคุณศัพท์ไหนนะคะ ที่มี สาม พยางค์หรือมากกว่านั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะเติม more ในขั้นกว่า แล้วก็เติม most ในขั้นสูงสุดค่ะ ตัวอย่างค่ะ dangerous เป็นคำคุณศัพท์นะคะ พอมาเป็นขั้นกว่าเติมคำว่า more ค่ะ more dangerous ขั้นสูงสุดนะคะ the most dangerous. Difficult, more difficult, the most difficult. Exciting, more exciting, the most exciting. กฎข้อที่ แปด นะคะ The following adjectives have irregular comparatives and superlative form. ก็คือคำต่อไปนี้นะคะ มันจะมีรูปของ comparative ที่ superlative ที่เป็นเฉพาะของมันเองนะคะ ไม่เหมือนกันกับที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เป็นข้อยกเว้นนะคะ Good ในขั้นกว่าจะเป็น better และในขั้นสูงสุดนะคะ ก็จะเป็น the best. Bad, worse, the worst.
Far, farther หรือ further, the farthest หรือ the furthest ค่ะ นี่คือตัวอย่างของคำประเภทนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันยังมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะนักเรียน
มาดูตัวอย่างกันค่ะ การใช้ในกรณีทั่วๆไปนะคะ I would like to have a bigger room. I would like to have a bigger room. ฉันอยากมีห้องใหญ่กว่านี้ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบห้องเดิมที่มีอยู่นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับห้องที่อยากได้นั่นเองค่ะ เป็นการเปรียบเทียบสองสิ่งนะคะ Anne want to exercise more often. Anne wants to exercise more often. Anne อยากออกกำลังกายบ่อยกว่านี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบสองสิ่งเช่นกันค่ะ การเปรียบเทียบระหว่างอย่างน้อยสองสิ่งนะคะ ให้ใช้ than ต่อท้ายคำขั้นกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น He runs farther than me. He runs farther than me. เขานะคะวิ่งเร็วกว่าฉัน เพราะฉะนั้น farther เป็นคำเปรียบเทียบขั้นกว่า ให้นักเรียนเติมคำว่า than ด้วยนะคะ เพื่อเปรียบเทียบระหว่าง he และ me ค่ะ I am taller than Sam and Jim. ฉันสูงกว่า Sam และ Jim นะคะ เปรียบเทียบของนะคะ โดยใช้ขั้นกว่าที่มี than ตามท้ายด้วยนะคะ Her bag is more expensive than mine. กระเป๋าของเธอนะคะ แพงกว่าของฉัน เปรียบเทียบขั้นกว่า โดยใช้คำว่า than ต่อท้ายค่ะ และการใช้คำเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ต้องใช้คำว่า the นำหน้านะคะ The Nile is the longest river in the world. The Nile is the longest river in the world. แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ นักเรียนจะต้องมีคำว่า the นำหน้าเสมอนะคะ อีกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ I am the oldest kid in the family. ฉันเป็นลูกคนโตที่สุดในครอบครัวนะคะ มีการเติม the ที่ด้านหน้าของคำเปรียบเทียบในขั้นที่เป็น superlative นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การใช้คำคุณศัพท์เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบในขั้นกว่าและขั้นสูงสุดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนต้องจำกฎของมันให้ได้นะคะ กฎมันอาจจะมีเยอะนิดนึง แต่ถ้าเราสามารถจำกฎนี้ได้อย่างแม่นยำนะคะ นักเรียนก็จะสามารถนำคำคุณศัพท์ไปใช้เปรียบเทียบ สิ่งต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ อยากจะเรียนรู้คลิปนี้เพิ่มเติม หรือคลิปอื่นๆของคุณครูนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Page ห้องเรียนครูศิริรัตน์นะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ใน Google Site นะคะ รวมไปถึงช่อง YouTube English Class by Teacher ศิริรัตน์ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ